ทีแรกผมก็ใช้แบบนี้นะ ได้ผลดีมากเลยนะครับ เนี่ย การตอนกิ่งนี่อยากเร่งให้รากออกเร็วๆ เราต้องมัด ตรงแผลมันเลยนะครับ มัดตรงกลางเลย สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้นะครับ พามาดู ฝรั่งอีก1,000นะครับ ที่กำลังได้รับความนิยมนะครับ อันนี้ก็คือหงเป่าสือ หรือว่าฝรั่งไส้แดงนะครับ ต้นที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ มีพี่ท่านหนึ่งนำมาฝากไว้นะครับ ท่านบอกว่า ต้นนี้มาจากการเพาะเมล็ดนะครับ ซึ่งมันจะ ออกลูก ค่อนข้างช้านะครับ แกบอกว่าแกปลูกไว้ ตั้งนานแล้วนะครับต้นโตแล้วแต่ยังไม่เคยเห็นดอกเลย แต่ที่นี่นะครับของเรามีดอกนะครับ มีดอก ก็รอลุ้นอยู่ว่า ลักษณะลูกที่ออกมาเนี่ยจากการเพาะเม็ดเนี่ย มันจะมีการกลายพันธุ์ไหม นะครับหรือว่าลักษณะของลูกจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่ง วันนี้ผมจะมา ตัดทรงพุ่มนะครับตัดแต่งทรงพุ่ม เพราะเพื่อนๆที่ได้รับแจกจากแกไปเนี่ย ปลูกแล้วส่วนใหญ่จะกลายเป็นกิ่งกระโดงนะครับจะไม่เป็นทรงพุ่ม ไม่เป็นกิ่งแบบของผมนะครับก็เลย ลุ้นว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ สองกิ่งนี้นะครับปกติ มันควรจะเอาออกนะครับแต่ว่า เราเสียดายวันนี้เราจะตอนกิ่งไว้เลยนะครับ เราจะตอนกิ่งไว้ ครับเราจะแต่งให้เป็นทรงฝาชีหงายนะครับเทคนิคที่แกแนะนำมานะครับ แกบอกว่าพันธุ์นี้จะให้ออกดอกเราต้อง ตัดยอดนะครับ อารมณ์เดียวกันกับ หม่อนเลยนะครับ ตัดยอด เนี่ยกิ่งพวกนี้ผมจะตัดยอดเลยครับ ลองดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ คือถ้าไม่ติดดอกยังไงซะ เราก็จะได้ทรงพุ่มที่สวยงามอยู่ นะครับ อันนี้ก็ กิ่งฝอยนี่ตัดออกอันนี้ เป็นการตัดแต่งทรงพุ่มไปในตัวนะครับ มีมดด้วย อันนี้ ตัดดูไหมตัด รอลุ้นทีนี้ อันนี้ รีดใบออกนะครับ ก็จะรอลุ้นดูว่า ลักษณะของผลจะออกมาเป็นยังไงรสชาติจะเป็นยังไงนะครับ ท่านที่ชอบฝรั่ง ก็รอติดตามผลกัน ต่อไปลองดูนะครับ กิ่งเริ่มเปลี่ยนสีนิดหน่อยนะครับ ก็ เสี่ยงดูนะครับดีกว่าตัดทิ้งเฉยๆ แล้วก็ลอง ตอนไว้ดูเลย ฝรั่งนี่ตอนง่ายนะครับ ไม่ได้ใช้สารเร่งอะไรนะครับอันนี้ผมใช้ธรรมดาเลย ใช้ขุยมะพร้าว พอดีมีตุ้มตอนเหลืออยู่อันหนึ่ง ทีนี้ตุ้มตอนเราไม่มีนะครับถ้าใครไม่มีตุ้มตอน อยากลองใช้วิธีแบบบ้านๆนะครับก็ เอาแบบนี้เลยก็ได้นะครับ เข้ามาทาบ วัดดูนะครับ เอาให้พอดี ใครไม่อยากซื้อขุยมะพร้าวนะครับ หาเก็บอย่างนี้ก็ได้ ลองดู แค่นี้ก็พอ วิธีการนะครับคุณผู้ชม เอาแบบนี้ นำขุยมะพร้าวนะครับ มาคลุกกับดินนะครับดินโคลนเลย นี่ วิธีนี้นะครับ ผมตอนมะนาว ได้ผลดีมากเลยนะครับ เนี่ย เอาแค่นี้แหละนะครับ สารเร่ง <laughs> หุ้มเลย นี่แหละ ง่ายมากเลย มันอาจจะดูไม่สวยนะครับ แต่ว่า มันใช้ได้ผลก็พอนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ถ้าการตอนกิ่งนี่อยากเร่งให้รากออกเร็วๆ เราต้องมัด ตรงแผลมันเลยนะครับ มัดตรงกลางเลย มัดขุยมะพร้าวให้ลงไปหาเนื้อไม้นะครับ ตรงแผลที่เราทำไว้ อันนี้ เสร็จแล้วครับ นี่แน่นอยู่โอเค แค่นี้ ดีกว่าตัดทิ้งเฉยๆ ครับ ท่านผู้ชมที่ชอบในเรื่องของฝรั่งนะครับ เป็นฝรั่งไส้แดงหรือฝรั่งพันธุ์ต่างๆเนี่ยก็ลองติดตามดูได้นะครับ เดี๋ยวจะ หาโอกาสมา อัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ จะมารอลุ้นดูว่าหงเป่าสือต้นนี้ จะออกมาเป็นยังไงนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้การรับชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิป ใหม่ๆที่ทางช่องเรา อัปโหลดไปนะครับ ขอบคุณครับ